อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลสเตอร์ปะทะลิเวอร์พูล ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลสเตอร์ซิตี้ปะทะลิเวอร์พูลวันจันทร์ที่ 15 พฤษภาคมนี้เวลา 2 นาฬิกา ณ สนาม King Power Stadium จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับรองบ๊วยของศึกพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดพ่ายยับให้กับฟูแล่ม 5-3 ส่งผลให้อันดับยังไม่พ้นขีดอันตราย น่าติดตามเหมือนกันว่าดีนสมิธจะมีไม้เด็ดอะไรมาหยุดหงแดงที่กำลังร้อนแรง ความพร้อมของเจ้าบ้านในแมตช์นี้จะไม่มีเจมส์จัสติน ยานิกเวสเตอร์การ์ด เคเลซี่อิเฮียนาโช แรนเบอร์ทราน ที่ยังมีอาการบาดเจ็บติดตัว กองหลัง 3 คน วอลฟาร์ด ชากาโซยุซู แฮร์รี่ซูธากองกลาง ทิโมธีคาสตานเย่ ยูริติเลมอง วิลเฟรดเอดิดี ดานิโลเปเรรากองหน้า เจมส์เมดิสัน ฮาวิบาลและเจมี่วาร์ดี้ยืนเป็น3ประสานในแนวรุก ส่วนลิเวอร์พูลฟอร์มกำลังร้อนแรงฉุดไม่อยู่ ราวกับ10ล้อเบรกแตก ผลงานสวยหรู เก็บชัยชนะมา 6 นัดติดต่อกัน และไม่แพ้ทีมไหนมา 8 เกมเข้าให้แล้ว แมตช์ล่าสุดเปิดรังเฉือนเบรนท์ฟอร์ดได้ 1-0 ความพร้อมของทีมเยือนในนัดนี้สมดสิทธิ์ใช้งานผู้เล่นหน้าเดิมๆอย่างนาบิเกอิต้า ลีดวิลเลียม สเตฟานไบเซติด คาเวนเลมซี่ โรเบโตเฟมิโน และเตียโกคันทาร่า แผงแบ็กโฟจะวางเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โน อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์กิลฟานได แอนดูโรเบสัน แดนกลางฟาบินโยคอยปัดกวาดหน้าแผงหลัง เคอร์ติสโจน และกัปตันทีมจอร์แดนเฮนเดอร์สัน คอยคุมจังหวะแดนกลางร่วมกัน สามประสานแนวรุกโมซาร่า เดียโกโชตา และโคดี้กักโป เจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้สถานการณ์หลังพิงฝา เพราะหากแพ้อีกเกม เปอร์เซ็นต์ตกชั้นของเลสเตอร์จะเพิ่มมากขึ้น ดีนสมิธกุนซือใหญ่ของทีม มีไม้เด็ดอะไรต้องงัดออกมาให้หมดในเกมนี้ ส่วนผลลัพธ์จะออกมาอย่างที่หวังหรือไม่ ให้ผลงานในสนามเป็นตัวตัดสิน หงแดงลิเวอร์พูลแม้จะยกพลออกมาเยือนแต่พวกเขาก็พกความมั่นใจมาเต็มกระบี่ อีกทั้งยังมีเป้าหมายและความหวังเล็กๆในการชิงพื้นที่ท็อปโฟร์กับแมนยูอีกด้วย หงแดงน่าจะเปิดเกมรุกเข้าใส่แบบไม่เกรงกลัวเจ้าถิ่น และสิ่งที่พวกเขาต้องการคือ 3 แต้มสถานเดียวเท่านั้น เลสเตอร์ทำได้ดีเกินคาดใน 5 เกมหลังสุดที่พบกับลิเวอร์พูล พวกเขาไม่แพ้ 3 จาก 5 เกมหลังสุดที่พบกับหงแดง หากอิงตามสถิติการเจอกัน เชื่อว่าเราเดอะคอปต้องมีหนาวๆร้อนๆกันบ้าง ประกอบกับเจ้าถิ่นกำลังดิ้นรนหนีตกชั้น เชื่อว่าน่าจะสู้ตายแบบไม่มีอะไรต้องเสีย แต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะทำให้ทีมเยือนเสียเปรียบก็คือความมั่นใจ และแนวรุกที่อันตรายกว่า ยิ่งเกมรับของเจ้าถิ่นดูจะมีจุดอ่อนเสียประตูง่าย ดูส่งแล้วทีมเยือนหงแดงน่าจะเบียดเอาชนะได้อย่างหวุดหวิด ผลที่คาดเลสเตอร์จะแพ้กับลิเวอร์พูล2-3 เดวิดมอยรับเวสต์แฮมดีไม่พอ เกมบุกพ่ายเบรนท์ฟอร์ด เดวิดมอยผู้จัดการทีมเวสต์แฮมกล่าวยอมรับว่าเดอะแฮมเมอร์มีเกมที่ย่ำแย่นัดบุกมาแพ้กับเบรนท์ฟอร์ด 2-0 ณ สนาม Gtech Community เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่ก็ไม่วายโอดครวญกับการเป่าของสิงห์เชิ้ตดำ มันไม่ใช่วันที่ดีสำหรับเรา ไม่ใช่ฟอร์มที่เราพอใจ ประตูแรกทำให้เราลำบาก มันเหมือนกับที่เราทำได้มาก่อน ดังนั้นผมจึงผิดหวังอย่างแรงตอนที่เรามีโอกาส เราไม่มีความเสมอต้นเสมอปลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในครึ่งแรก เราเล่นกันได้ไม่ดีพอ เราไม่ได้เริ่มเกมย่ำแย่อะไร ประตูแรกทำให้สถานการณ์พลิกผัน เราทำได้แค่ตำหนิตัวเอง ผมผิดหวังที่พวกเขาได้ประตูจากลูกทุ่มไกล เพราะเราซ้อมกันมาเพื่อหยุดยั้งสิ่งนี้ ผมขอให้นักเตะเล่นให้ดีขึ้นในครึ่งหลัง และผมคิดว่าผมได้รับตามคำขอ ผมต้องการให้ตัวสำรองได้รับโอกาสเพื่อโชว์ฟอร์ม และนักเตะสมควรได้โอกาสให้พัก มันเป็นสิ่งที่ใช้ในซีซั่นที่ยาวนาน แต่มันเป็นเรื่องสำคัญเช่นกัน ที่เราต้องไม่ปล่อยให้มันส่งผลเสียต่อเกมของเรา สำหรับการถูกปฏิเสธประตูที่จะไล่มาเป็น2-1 เดวิดมอยกล่าวว่า มันแย่มากมันไม่ได้เกิดขึ้นตรงหน้าผม แต่ผมไม่คิดว่าบอลโดนมือของเรา มันน่าจะโดนไหล่มากกว่า มันไม่ใช่เจตนาทำแฮนด์บอล ผมประหลาดใจมากที่มันไม่เป็นประตู เราได้รับการตัดสินที่แย่มากในหลายเกมหลังมานี้ กาเบรียล อักบอลาฮออดีตศูนย์หน้าชาวอังกฤษตาหน้าริชาร์ลิซอน หัวหอกจากท็อตแนมฮอสเปอร์คือนักเตะที่ล้มเหลวที่สุดประจำฤดูกาลนี้ หลังแข้งชาวบราซิเลียนไม่สามารถสร้างผลงานให้คุ้มกับค่าตัวที่สเปอร์ทุ่มซื้อเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ดาวเตะทีมชาติบราซิลวัย 26 ย้ายจากเอเวอร์ตันมาเล่นให้กับสเปอร์ด้วยค่าตัว 60 ล้านปอนด์แต่ไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้เลย โดยยิงไปแค่ลูกเดียวตลอด 25 แมตช์ที่ลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีก สำหรับผลงานของริชาร์ลิซอนที่เล่นให้กับสเปอร์ช่างสวนทางกับตอนที่เขารับใช้ทีมชาติบราซิลในศึกฟุตบอลโลก โดยเขายิงไป 3 ประตู หนึ่งในนั้นเป็นจังหวะการยิงสุดสวยในเกมเจอกับเซอร์เบีย และคว้ารางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ อักบอรฮอแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับฟอร์มของริชาร์ลิซอนที่ลงเป็นตัวจริง แต่ถูกเปลี่ยนตัวในช่วงนาทีที่ 60 แมตช์แพ้กับแอสตันวิลล่า 1-2 ว่า คุณดูริชาร์ลิซอนสิ เขามีโอกาสมากแค่ไหนสำหรับผมเขาคือความล้มเหลวแห่งซีซั่น เขาย้ายมาเล่นให้กับสเปอร์ด้วยค่าตัว 60 ล้านปอนด์และยิงได้ 3 ประตูจาก 33 เกมในทุกรายการ พูดง่ายๆ ยิงแค่ 1 ประตูในทุกๆ 10 เกม แถมยิงแค่ลูกเดียวจาก 25 เกมในพรีเมียร์ลีก และประตูเดียวนับตั้งแต่เดือนกันยา เขาถูกเปลี่ยนตัวออกไปในเกมล่าสุดหลังผ่านไป 59 นาที และพวกเขาก็ทำผลงานได้ดีขึ้นเมื่อเขาออกไป เขาคือความล้มเหลวแห่งซีซั่น อดีตแข้งแอสตันวิลล่าระบุ เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้เปิดปากชี้พร้อมคุมทีมเปิดบ้านปะทะกับเรอัลมาดริดในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัด 2 แล้ว หลังเรือใบสีฟ้าโชว์ความแกร่งบุกไปตบเอเวอร์ตันอย่างไม่เป็นปัญหา 3-0 ในศึกพรีเมียร์ลีก กวาร์ดิโอลาพาแมนซิตี้ขยับหนีอาร์เซนอลออกไป 4 แต้มนัดออกไปทุบเอเวอร์ตันทีมในโซนตกชั้นโดยแชมป์เก่าได้อิลคาย กุนโดกันยิง 2 เม็ดขณะที่เออร์ลิงฮาแลนด์ไม่พลาดบวกสกอร์เพิ่มให้กับตัวเองได้ก่อนแมตช์สำคัญเจอกับราชันชุดขาวในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 กลางสัปดาห์นี้ ก่อนเกมแชมเปี้ยนส์ลีกรอบตัดเชือกมันยากที่ต้องมาเยือนที่นี่เพราะเอเวอร์ตันยิงใน 5 ประตูในเกมกับไบรตัน แต่เราครองเกมได้ตั้งแต่นาทีแรกมันเป็นฟอร์มที่วิเศษในช่วงท้ายเราต้องการชัยชนะอีก 2 นัดต่อการคว้าแชมป์เราจะฟื้นร่างกายกันแบบค่อยเป็นค่อยไป พวกเขาถอยลงไปตั้งรับเกมโต้กลับของเขาน่าทึ่งมากพวกเขามีเกมโต้กลับดีที่สุดในลีกตอนนี้เราคุมเกมได้อย่างอดทน เราบุกไปหาพื้นที่ต่างๆได้ กุนโดกันเข้าไปในเขตโทษได้อย่างวิเศษเขามีความสำคัญอย่างแท้จริง ทุกครั้งที่เราชนะมันทำให้เรามีพละกำลังที่จะลงเล่นเกมหน้าเราฟื้นร่างกายกันได้ดี เราจะเล่นกับมาดริดรอบตัดเชือกแชมเปี้ยนส์ลีกในบ้านคุณจะพูดอะไรได้ ผมบอกกับนักเตะให้พยายามผ่อนคลายและทำให้ได้เหมือนที่คุณทำมาใน 4 หรือ 5 ปีหลัง กุนโดกันฟุ้งหลังสอยเม็ดแรกพาแมนซิตี้ปลดล็อกขยี้เอเวอร์ตัน อิลคาย กุนโดกันกัปตันแมนซิตี้เปิดปากยืนยันประตูแรกที่ยิงใส่เอเวอร์ตันก่อนพาทีมยำใหญ่เอเวอร์ตัน 3-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเกิดจากสัญชาตญาณเป็นสำคัญ กุนโดกันระเบิดลีลาเกี่ยวลูกโยนจากริยาดมาเรสตวัดยิงเข้าประตูขณะหันหลังให้กับตะข่ายพาเรือใบสีฟ้านำหน้าก่อนนาทีที่ 37 อีก 2 นาทีต่อมาเขาสาดบอลให้เออร์ลิงฮาแลนด์โขกไม่เหลือพาทีมเยือนหนีห่างนาทีที่ 39 ก่อนจะมากดลูกฟรีคิกเพิ่มได้อีกนาที 51 ช่วยแชมป์เก่าเก็บ 3 แต้มกลับบ้านได้ตามเป้าขยับหนีอาร์เซนอลเป็น 4 แต้ม ก่อนที่อาร์เซนอลจะฟาดแข้งกับไบรตันเป็นคู่ต่อมา มันเป็นสัญชาตญาณมันช่วยผมได้มากที่เออร์ลิงสร้างความพะวงให้กับ2เซนเตอร์ฮาล์ฟ ผมเห็นพื้นที่ถูกเปิดกว้างและพยายามวิ่งเข้าไปผมรอบอลจากริยาดแม้ว่าบอลจะอยู่ข้างหลังผมโดยที่ผมวิ่งถลำไปแล้วแต่มันก็ยังดีพอที่จะให้ผมสัมผัสบอลได้ จากนั้นทุกอย่างก็เป็นไปตามสัญชาตญาณผมไม่มีทางเลือกอื่นผมแค่พยายามยิงประตูและมันก็เข้าปะทะตะข่าย สำหรับประตูที่ 2 ของตัวเอง ที่กุนโดกันปั่นฟรีคิกเข้าประตูนั้นเขาระบุว่า ผมพยายามวิ่งเป็นระยะสั้นๆเท่านั้นผมรู้สึกว่าจะสร้างเซอร์ไพรส์กับพิกฟอร์ดได้นิดหน่อย ผมคิดว่าเขามองว่าริยาดจะยิงโค้ชของเรามองถึงสถานการณ์นี้ตรงกันและพวกเขาบอกกับผมว่าหากผมวิ่งเข้าไปยิงลูกฟรีคิกสั้นๆแบบนั้นมันจะข้ามกำแพงได้ซึ่งมันก็ได้ผลเป็นอย่างดีแม้จะไม่ได้เสียบมุมประตูก็ตาม เราพยายามเล่นในสไตล์ของเรา ประตูที่ 3 ทำให้เกมจบลงอย่างสิ้นเชิง มันทำให้เราได้ใส่ใจถึงการครองบอลเอาไว้ เรารู้ว่ามันเป็นเกมที่ยาก แต่ประตูที่ 3 ช่วยเราได้มาก